ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางสิพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาเบิ่งรถฉีดยานะครับ รถฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ มื้อนี้ก็ได้มาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็พอได้ไปปรับใช้บ้านเฮานะครับ รถคันนี้ก็สิฉีดยาได้อยู่ประมาณ 7 เมตรถึง 9 เมตรนะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่แค่ 6 เมตรนะครับ คือว่าต่อแขนมานะครับ ฉีด 6 เมตรนะครับ นะครับ คือว่าถ้าเฮาสิฉีด 9 เมตรนะครับ ถ้าเฮาสิฉีด 9 เมตร เฮาก็สิต่อออกมาอีกนะครับ จะมีตัวต่อแขนนะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ คือว่าระบบควบคุม คือว่าไฮดรอลิกเพิ่นอยู่นี่นะครับ นะครับ ก็สิต่อไฮดรอลิกต่อหยังมานี่ครับ นี่ก็สิเป็นหัวยานะครับ ตอนที่ผมสิแล่นนี่ผมก็สิเปิดลงนะครับนี่ นี่ครับ ก็สิเป็นหัวยานะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ทางพุ้นก็สิมีคือกันนะ เป็นหัวยาคือกันนะครับ ก็ใส่ไฮดรอลิกนะครับนี่ นี่ครับ กล่องควบคุมไฮดรอลิกตัวข้างหน้านะครับ จะมีสายไฟ สายไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็สายยานะครับ ต่อออกมานะครับ ต่อเข้าไปในรถนะครับ นะครับ เสียงดังนิดหน่อยนะครับ นะครับ ต่อเข้าไปในรถนะครับ เข้าไปควบคุมในรถนะครับ นะครับ เป็นกล่องควบคุมอยู่ในรถนะครับ นะครับ สายไฟต่อเข้ารถนะครับ ทางนี้ก็เป็นสายยาวทางด้านหลังนะครับ สายยาวทางด้านหลังนะครับ ก็ต่อพ่วงกระลากประมาณนี้เลยนะครับ ครับ มีสายไฟนะครับ ทางนี้มันกล่องควบคุมนะครับ ควบคุมตัวปล่อยยานะครับ ปล่อยยาแล้วว่าจับ GPS นะครับ ครับ สิจับ GPS ได้นะครับ ตัวนี้ถังยานี่ก็ 1,500 ลิตรนะครับ ถังนี้ครับ ถังใหญ่ครับ 1,500 ลิตร นี่ครับ กักดันนะครับ กักดันก็คือว่าตัวปั่นยานะครับ ปั่นยาไงนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ จะหมุนประมาณนี้เลยนะครับ เป็นตัวปั่นยาแล้วก็ ปั่นยาแล้วก็ส่งยาไปฉีดนะครับ อันนี้ก็สิแม่นด้านหลังนะครับ สิพาเบิ่งหัวยาด้านหลังนะครับ คือว่าตัวนี้ก็สิมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหัวนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ หัวยาทางด้านหลังสิมีอยู่ห้าหัวนะครับ นี่ครับ ก็สิใส่ห้าหัวนะครับ ทางด้านหลัง ครับ ตัวนี้คือว่าตัวต่อน้ำเข้าไปฉีดยานะครับนี่ ต่อน้ำเข้าไปผสมยานะครับนี่ ตัวนี้ครับ เป็นวาล์วนะครับ ก็ปิดไว้ใส่สายน้ำใหญ่นะครับ เข้าไปเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองนะครับ ข้างล่างนี่นะครับ เป็นกรองยานะครับ กรองฝุ่นกรองหยังนะครับ นี่ตัวนี้ อยู่ที่หัวยาก็มีกรองอีกเทื่อนึงนะครับ มีกรองตัวน้อยๆที่หัวยาครับ ตัวนี้ก็เป็นกรองด้านแรกนะครับ กรองตัวใหญ่นะครับ นะครับ กรองนะครับ กรองอากาศ กรองฝุ่นกรองหยังนะครับ ก่อนที่ออกไปใส่หัวยานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวกล้องควบคุมนะครับ ตัวนี้ควบคุมยานะครับ ว่ายาออกหน่อยออกหลายนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปทาง GPS เลยนะครับ ก็สิเช็คเบิ่งในรถได้นะครับ เช็คเบิ่งในโทรศัพท์เลยนะครับ ว่ายาออกเท่าใด ต้องการยาออกเท่าใดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปชมนะครับ วิธีฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ที่อิสราเอลนะครับ เสียงอยากดังจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัวภายในรถนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวปรับแขนนะครับ นี่ ปรับทั้งหน้านะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ ทั้งหน้า ตัวนี้ก็แขนซ้าย แขนขวานะครับ เอาลงเอาขึ้นนะครับ แขนซ้าย แขนขวานะครับ ตัวนี้ก็ปรับเอียงนะครับ เป็นหัวเอียงนะครับ คือว่าปุ่มควบคุมภายในรถนะครับ ที่ต่อสายไฟเข้ามานะครับ ต่อสายไฟต่อแรงดันเข้ามา ตัวนี้ก็จะเป็นเกจนะครับ เกจวัด มื้อนี้เพิ่นให้ใช้แค่บ่ถึง 2 บาร์นะครับ นี่ใช้อยู่แค่บาร์นิดๆนะครับ เกือบ 2 บาร์นะครับ มันบ่ต้องการปล่อยยาหลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับยานะครับ ว่าเขาต้องการหน่อยหลายส่ำใด คือว่าปรับเกจตัวนี้นะครับ ปรับเอานะครับ ตัวนี้ก็ปิดยานะครับ ทั้งซ้าย ปิดยาทั้งขวานะครับ หัวหนึ่งหัวสองนะครับ ปิดซ้ายขวาไว้ ตัวนี้ก็คือว่าปิดไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดยานะครับ เปิดขึ้นก็จะเปิดยา เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งนะครับ วิธีการฉีด เดี๋ยวผมก็จะเข้าร่องนะครับ เอาแขนลงนะครับ ต้องเร่งเครื่องจักหน่อยนะครับ จะเสียงดังจักหน่อยนะครับ รอบเครื่องนี่ก็ต้องอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ มันถึงสิได้นะครับ เกือบเลข 2 แล้วนะครับนี่ มันก็สิปรับได้นะครับ นี่ครับ ผมก็สิปรับลงนะครับ นี่ครับ ไฮดรอลิกมันก็ทำงานนะครับ เดี๋ยวลงประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ปรับได้ลงได้ทีละแขน ลงได้ทีละทางนะครับ ครับ ก็สิประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาเข้าร่องไปฉีดยาเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับ ก่อนสิปล่อยยานะครับ นี่ ตัวนี้ก็ปล่อยยาแล้วนะครับ ที่นี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ปล่อยยาแล้วครับ นี่ ครับ ปล่อยยาก็สิออกเลยนะครับ นี่ครับ มันอาจจะเหลียวบ่เห็นนะครับ เพราะว่าอยู่รถ มันคากระจกรถนะครับ นี่ครับ แต่ว่ายาออกแล้วครับ ตัวนี้มันบ่ให้ยาออกแฮงนะครับ ก็จะปล่อยออกไปแล้วนะครับ นี่ยา ก็สิแล่นอยู่ประมาณนี้ครับ ก็สิลดความเร็วลงนะครับ ครับ นี่แล่นอยู่ประมาณ เพิ่นให้ต้องการความเร็วอยู่ประมาณ 3 4 นะครับ 4 เฮาก็สิได้ มันก็บ่เป๊ะหรอกครับ ก็อยู่ประมาณ 4 3.9 หรือว่า 4 สินะครับ ก็บ่เป๊ะปานใดนะครับ มันอยากไกลนี่จักหน่อยนะครับ ขับผู้เดียว ทั้งขับทั้งปรับนะครับ นี่ครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ 3.9 นะครับ ก็บ่ถึง 4 ปานใดนะครับ ครับ ก็สิแล่นเข้าไปในร่องที่เลยนะครับ ฉีด เปิดปีกฉีดไปเลยนะครับ เฮาค่อยจะปรับปีกเอานะครับ ว่าต่ำสูงเท่าไหร่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวนะครับ พาพี่ๆน้องๆมาชมวิธีฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ที่อิสราเอลครับ พอสุดร่องเขาก็เลี้ยวออกนะครับ ที่ว่าหัวมันยาวนะครับ โอ้ ไปเข้าร่องต่อไปนะครับ นี่ครับ เข้าร่องต่อไปนะครับ อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะครับเด้อพี่น้อง ไม่เนาะ เพราะว่ามันต้องเร่งเครื่องแฮงนะครับ นี่ครับ ยาก็สิออกนะครับ แต่บ่แฮงครับ เพราะว่าเพิ่นต้องการยาหน่อยๆนะครับ เพิ่นว่าแค่นี้มันก็ตายแล้วนะครับ บ่ปล่อยยาแฮงนะครับ ครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิประมาณนี้แล้วนะครับ รถฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ครับ จากกางปีกออกนะครับ คือว่าปกติก็สิปิดนะครับ เพราะว่าถนนหม่องมีหญ้านี่ก็สิปิด แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นว่าบ่ต้องปิดดอกกัน เพิ่นว่านะครับ ก็ปล่อยไปเลยนะครับเนี่ย มันก็ปล่อยไปเลย คือว่าคลุมหญ้าไปเลยนะครับนี่ ปล่อยแล่นไปเลย มันอาจจะเหลียวบ่เห็นหญ้าปานใดนะครับ เพราะว่ามันไอ้ นะครับ เหลียวบ่เห็นครับ มันติดกระจกนะครับ มันอยู่ไกล เพราะว่ายามันอยู่ออกเป็นละอองน้อยๆนะครับ ครับ เหลียวบ่เห็นหรอกครับ แต่ว่าคือว่าเฮาก็เบิ่งเกเอานะครับ นี่ครับ คือว่าเปิดขึ้นนี่ก็คือว่ายาออกนะครับ คือว่าไฟติดเบิดแล้วนะครับ ซ้ายขวานี่มีไฟแดงติดนะครับ เปิดยาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับ เกือบ 2 บาร์นะครับ เพราะว่ามันบ่ต้องการยาหลาย ปล่อยยาหลายนะครับ ครับ อาจจะสั่นจักหน่อยนะครับ ขับเอง เบิ่งยากจักหน่อยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ข้างหลังอาจจะไปที่เลยนะครับ แล่นไปเลยนะครับ ครับ ข้างหลังก็สิปล่อยไปเรื่อยนะครับ หาหัวคุ้มไปเบิดนะครับ คุ้มหัวเบิดป่าเลยนะครับ นี่ครับ ก็สิบ่นี่ปานใดนะครับนี่ ภาพอาจสิบ่นิ่งบ่งามปานใดครับ นี่ครับ เพราะมันมาถึงยากบวงสินะครับ เพราะว่าเครื่องมันต้องเร่งขึ้นจักหน่อยนะครับ ผมก็สิปรับออกจักหน่อยนะครับ ปรับขึ้นนะครับนี่ ซะก่อนนะครับ คือว่าจอดรถก็บ่ไหวแล้วครับ สิเที่ยวจอดเที่ยวหยุดอยู่นี่นะครับ ปรับเอานะครับ เฮาก็ผ่อนปรับเอา ยาน่ะสิลงหลายจักหน่อยนะครับ ตรงที่เฮาจอดนะครับ เดี๋ยวสิประมาณนี้เลยนะครับ เลียนเข้าประมาณนี้ครับ ก็สิเดเข้ากลางต้นมะม่วงเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวบ่เห็นครับ มันบังจักหน่อยนะครับนี่ มันมืดนะครับ นี่ครับ เบิ่งทางนี้ลองเบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ นี่แหละครับ ก็สิเข้าประมาณนี้เลยนะครับ ยาฆ่าหญ้า แต่จะสั่นจักหน่อยนะครับนี่ เพราะว่าขับผู้เดียวนะครับ ทั้งขับรถทั้งอันนี้นะครับ ก็คือว่าตัวนี้คุ้มไปเลยนะครับ 6 เมตร รถนี่ก็ 6 เมตรนะครับ แต่ว่าที่เขาฉีดไปนี่ก็สิ 6 เมตรกว่าๆอยู่ครับนี่ เพราะว่ามันมีหัวยาทั้งหน้า คือว่ามันพุ่งไปแล้วนะครับ ก็สิตกไป 6 เมตรกว่าๆนะครับ ก็เลยเหง้าม่วงไปนะครับ ยา เฮาฉีดเข้ามารอบสองก็สิมารัดกันพอดีนะครับ ประมาณนี้แหละครับ คือว่าฉีดยาคุมหญ้านะครับ นะครับ ความเร็วก็สิอยู่ที่ 3.9 นะครับ เพราะว่าเฮาสี่เป๊ะก็บ่ได้นะครับ บางเทื่อก็ได้นะครับ นะครับ พาพี่ๆน้องๆมาชมนะครับ พอได้ไปปรับใช้ คือว่าบ่ได้ใช้ คือว่าฉีดไปรอบเดียวแล้วเลยนะครับ ได้เทื่อละ ฉีดยาได้เทื่อละ 6 เม็ดเลยนะครับ คือว่าถ้าเป็นสวนป่าอินทผลัมเพิ่นก็จะให้ต่ออีกนะครับ ต่อเข้าไปเป็น 9 เมตรเลยนะครับ คือว่าฉีด 9 เมตร คือว่าฉีดรอบเดียวแล้วเลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบแค่นี้นะครับ ให้พี่ๆน้องๆมารับชมรถฉีดยา พอได้ไปปรับใช้บ้านเฮานะครับ แต่ว่าผมว่าก็บ่ดีหรอกครับ ฉีดยาฆ่าหญ้า คือว่ามันบ่ปลอดสารเคมีนะครับ บ่ปลอดสารพิษนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากให้ฉีดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือว่าสวนมันหลายนะครับ สวนหลายคือว่าผลผลิต ถ้าบ่ใส่สารเคมีมันก็บ่ไหวนะครับ ต้องใส่สารเคมีซอยแล้วนะครับ บ้านนี้มันใส่สารเคมีตลอดนะครับ เกือบทุกอย่างนะครับ คือว่าใส่ฉีดยาฆ่าหญ้าคุมอย่างเดียวนะครับ ครับ คลิปนี้น้อยโคกกลางก็สิขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ ของพี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ให้กำลังใจน้อยโคกกลางมาตลอดนะครับ น้อยโคกกลางก็สิขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ